สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรีบทำภารกิจ <laughs> เรียกกันหลายๆแต่ก็อยากใช้วันหนึ่งให้คุ้มค่านะคะ
เดี๋ยวโหลดกัน
ก็เลย
อืม
จะพาพี่บ่าวเบียร์ไปเอารถ คือบ่ย่างไปเอาเพื่อน
โอ้จะเป็นยางมาเท่าไหร่
<laughs> บ่แล้วเนาะ
ไก่นึงไหม
<laughs> นะคะก็พอดีเอารถไปเช็คระยะเนาะ
อืม
โอ้มาลุ้นกันว่า
รถเขาจะใหม่บ่เนาะ
จะเอี่ยมไหมนะคะ เพราะว่าให้เขาล้างให้ด้วยใช่ไหมคะ
แต่โทรบอกเขาแล้วโอ้ตุ๊กตาอะไรแสง
ปอปอปอรถคันนี้นะ
แต่โทรบอกเขาแล้วว่าอันนั้นให้ล้างรถสะอาดเด้อ
โอ้ มีระบุพร้อมสะอาดสะอาด <laughs> นะคะ
อืม
ก็ อ่า พี่บ่าวเบียร์จะไปเอารถนะคะ แล้วก็จะเอาจะเอากระบะกลับเนาะ
แม่นเพราะเขาใส่ขนของหลายเด้
อืมฝนอย่าตกเด้อ เพราะว่าแบบ
บ่ตกบ่ตกมื้อนี้แจ้งเพราะว่ามันพายุมันไปแล้วนี่
แต่ต้องเก็บของดีๆแล้วทั้งนั้น
อืมบ่ตกบ่ตก
นะคะ ก็จะพาพี่บ่าวเบียร์ไปเอารถนี่เลย ครับละกัน พามาเขาจะขับเอง
เออโอ้ยแวะซื้อข้าวอยู่นะเออพูดหน่อยเนาะถือกว่าเนาะ
แมน
เอาข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้าดิต้องเอาอะไรข้าวเจ้าดิ
คือบ่ซื้อข้าวเจ้านั่นไป
เออแล้วลองมือข้าวเจ้าอะไร
จริงๆข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยเห็นพากันนึ่งเท่าไหร่นะ
อืมไม่ค่อยเห็นเรากินเลย
กินข้าวเจ้ามันง่ายไหมหุงแล้วก็แบบกินได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม เจ้าก็ได้
นี่นะคะกำลังเดินทางกัน
โทรหาเราอยู่ว่าเจ้าข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียว
อืมลุ้นกันว่าจะหมดเยอะไหม เช็คระยะ กี่กิโลสามหมื่น
สามหมื่น
อืมรถเขา
เขาเดินทางบ่อยได้ช่วงนี้แต่ก็ถ้าบ่อยเดินทางก็โอ้ยอีกโดนปีหน้าพู้นแหล้ว
ไม่แต่ว่ามันประมาณปีหนึ่งหกเดือนมันก็ต้องไปเช็คมันแหละเดือนละ
แม่น เพราะรถเราบ่ค่อยได้ใช้งานนะเราแค่ขี่จากบ้านไปตลาดแค่นี้แม่นบ่ล่ะบ่ได้ไปไสไกล
อ๋อเออใช่แต่ก่อนก็ตอดตอดเนาะ
อืม
เมื่อนี้ลุยขนาด <laughs> ช่วงมันชีพจรลงลงคลอ
ลุยลุย อืม
<laughs> เพราะว่าแบบ แต่มันก็ม่านหมานดอกหมานคนของไง
อืมมาในนี้รถเบียร์
อีอย่างมันคือเกิดมาเพื่อคนนะรถนะ
แต่ซื้อมาเมื่อแรกแล้ว
เออเอาไปขนยางมือแรกนะ
เอ็ม วี เด้ขนกล้องขน
โอ้โห
จักรยานขน
โอ
บันได้ถ่าย เอ็ม วี เด้ตอนแรก
อืมแต่
สุดยอดได้รถเบียร์นี่
แต่ว่ามันเป็นรถที่แบบพาหาเงินมากๆเลย
อืม
เป็นรถแบบทำมาค้าขายหาเงิน แต่รถคันนี้นี่ เกิดมาเพื่อลาภยศโดยตรงนะรถคันนี้นะ
อืมเอาเอารวยต้องรวย
เฮงเฮงปังปัง
เก็บเงิน
รถคันนี้นี่ขี่เอาลาภเอายศอย่างเดียวแล้วรถคันนี้นะ
ของเบียร์หาเงินได้รถเบียร์นี่นำพาหาเงิน
ดูรถคันนี้นี่เอายศถาบรรดาศักดิ์อย่างเดียวรถ มันก็นำมาซึ่งเม็ดเงินเหมือนกันนะคะ อ่าสู้ๆเอากับพลึกเนาะซื้อรถพร้อมกันสองคัน
อืม
ดื่มดำดื่มดำแต่ละเดือนประกันมาทีนี่แบบว่า
เดือดร้อนเบียร์ไป
<laughs> ประกันคือคือมาแบบติดกันนะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเช็คระยะก็มาแบบไล่เลี่ยกันนะนะ
อืม
ไม่แต่จริงๆ
ภาษีพร้อม
เออนั่นแหละแต่ว่าจริงๆนะเฮาน่ะก็เว้นอยู่ได้พี่เบียร์ได้แต่ว่าพอรถมันมาน่ะ
อืม
มันก็ได้มือที่แบบไล่เลี่ยกันเนาะมันเวลา
อืม
พอเฮาเอารถมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้แบบว่า เนาะเราต้องแบบ เตรียมเตรียมพร้อมนะคะ
อืม
เฮาก็เลย ละ แต่เฮาก็ถือว่าดีอยู่เฮาก็บ่ได้แบบ
บ่ได้เดือดร้อน
บ่ได้เป็นหนี้แบบฟุ้งเฟ้อแบบ
หลาย อืม
เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะเฮาก็บ่มีแบบนั้นเฮาก็มีแบบในบางอย่างที่มันจำเป็นนะคะ
อืม
แล้วก็สู้ๆแต่จริงๆในการมีหนี้นี่มันเอ๊ะทุกคนเฮาขยันนะเพื่อน
อืมขยันหาอะไรทุกมื้อ
<laughs> แต่ก่อนนี้แบบ
ประมาณ
โอ้ยใช้ชีวิตชิล แล้วก็ไม่มีอะไรใช้ชีวิตชิลนะ
อืม
นะคะก็
น่าจะมีให้ดูปีหน้านี่แหละ
ปีหน้าก็อาจจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะก็ต้องแบบขอกำลังแรงใจจากทุกคนนะคะช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็แบบมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ ไหวปะ
ว้าย
อืม ไหว นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดนึงสมพอแล้วเนาะกระโดนเติบอยู่เลยเนาะ ก็จังย่างมาบอกนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วมื่อนี้ก็ส่งรถหลายมื่อนี้วันจันทร์เลยเนาะ ติ๋วก็ปิดเทอมแล้วนะคะทุกคน ดีใจกับทุกติ๋วด้วย
ปีหน้าเปิดเทอมมื้อใดบัดนี้
ก็ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าแบบมันมันจะมีอบรมมีอะไรอะนะถ้ามีราชการก็ต้องกลับมา
อืม
มันบริเวณตายตัวปานใด นะคะก็ทำงานไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะพอมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ อันนี้คือ เหตุผลของการ เป็นครู อย่างน้อยก็ยังมีเวลามากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ
อืม
ก็ต้องดูแลครอบครัวไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวลงตู้
แม่เราอยากได้ตู้ใส่ถ้วยจานว่ะ แม่อยู่ข้างในนะ อุ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ว้าวว้าว
ต้องไปจ่ายข้างใน
ต้องไปจ่ายข้างในค่ะ เขาถึงจะเอากุญแจให้เราค่ะ <laughs> ถ้าเราไม่ไปจ่ายเขาก็จะไม่เอากุญแจให้เราค่ะป้าต้องจอดด้านนี้นะ เพราะว่าด้านนั้นเขาเป็นที่รับรถ ถอยตูตู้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  โอ้โห
เอาไม่ได้พื้นที่จอดรถลูกค้า
ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รถเพื่อนอยู่ใส่แล้วเอาออกมาแล้วปะ เอาออกมาแล้ว
เอามาแล้ว
เอาแม่ไปอยู่ใส่ละ โอเคนะคะ รถพี่บ่าวเบียร์ก็เอาออกมาแล้วโอ้นั่นเลยนะคะ ออกมาแล้ว โอ้ใหม่เอี่ยมค่ะรถเพื่อน นะคะ ก็น่าจะหมดไปเยอะอยู่เด้อวันนี้ก็ต้องรอลุ้นกับบ่าวเบียร์ว่าบ่าวเบียร์จะหมดไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณติ๋วก็พาพี่บ่าวเบียร์มารับรถนะคะ เพราะว่าเอารถมาเช็คระยะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้อง save ไว้ก่อนนะคะ ทุกคน โอเคครูติ๋วก็ จะ เดินทางและครูติ๋วจะไปเตรียมคงเตรียมของอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปเอารถอยู่นี่ทุกคน นี่เหมือนมารับรถใหม่เลยเอี่ยมมากนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อก็เป็นกำลังใจให้กับครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดดูโฆษณาให้ครูติ๋วในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ